สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี นันทวันทุกท่านนะจ๊ะ มาแล้วครับมาแล้ว อากาศร้อนมากครับ อากาศร้อนครับ ดูก่อนมันจะตัดนะครับ อากาศร้อนครับ ช่วงติดตั้งอุปกรณ์นะครับ ช่วงนี้ ครับอากาศร้อนครับ กระเดาครับ กระเดากระเดาสุดๆเลยครับ ตอนนี้เรากำลังขึ้นเสียงกลางครับ กำลังขึ้นเสียงกลางร้อนมากครับ ร้อนมาก ไลฟ์ไม่ได้เลยแหละ ผมส่วนมากเดี๋ยวนี้ผมจะมาไลฟ์ช่วงช่วงเย็นให้ได้ชมนะครับ ให้อากาศแดดร่มลมตกสักนิดนะครับ อาจจะไลฟ์ให้ชมไม่ได้เยอะนะครับ ถ้า ภาพมันหายไปก็คือโทรศัพท์ตัดนะครับ ขอยืนในร่มก่อนนะครับ ให้ดูคร่าวๆไปก่อนนะครับ ถ้าภาพหายไปก็คือโทรศัพท์ตัดนะครับ บอกไว้ก่อนนะครับ ตอนนี้ด้านโครงเราก็ขึ้นเสร็จเรียบร้อยนะครับ ลมค่อนข้างแรงนะครับ เสียงกลางฝั่งซ้ายขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ เหลือฝั่งขวาฝั่งอ้วนนะครับ เพิ่งขึ้นได้สองใบนะครับ เพิ่งขึ้นได้สองใบ เดี๋ยวพามาดูอีกมุมหนึ่งครับ เดินพยายามจะพยายามเดินเข้าร่มนะครับ ให้ได้มากที่สุด อากาศร้อนครับ อากาศมันร้อน ใกล้ได้ลองเสียงแล้วครับ อ้วนบอกว่าชุ่มฉ่ำครับ <laughs> ชุ่มฉ่ำที่ไหน บองดำนู่น นู่นบองดำนั่งอยู่นู่นครับ บองดำ เอาในร่ม เดี๋ยวตามไปครับ เชิญชวนนะครับ ที่ตลาดสุชาดานะครับ ตำบลปลวกแดง
เสียงกลางเข้ามาช่อง
อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยองนะครับ วันนี้พบกับ ดีเจซาบะ ปะทะรถแห่ดาวเคียงเดือนแน่นอนนะครับ บัตร หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทนะครับ บัตร หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท อ้วนกำลังขึ้นเสียงกลางครับตอนนี้ครับ ลมค่อนข้างแรงนะครับ วันนี้ลมค่อนข้างแรง เฮียยังไม่มาครับเฮียยังไม่มา สวัสดีพี่วิชัยปลือปรังด้วยครับสวัสดีครับท่าน ส่วนผู้จัดการเรากำลังรอนะครับต่อสายครับ วันนี้มี ผู้จัดการวันนี้ได้คุม mix ใหม่แน่นอนครับ mix ใหม่เดี๋ยวจะพาไปดู mix ใหม่สักครู่นะครับเดี๋ยวพาขึ้นข้างบนของใหม่นะครับของเล่นใหม่ของผู้จัดการ นี่ครับของใหม่ มาชมกันเลยก่อนโทรศัพท์จะตัดนะครับ สามสิบช่องนะครับสามสิบช่อง สามสิบสองช่องครับสามสิบสองช่องล่องเสียงสามสิบสองล่องเสียงนะครับ ของใหม่ครับของใหม่ รอชมฟังเสียงตอนเย็นเลยครับผม ส่วนด้าน power ของเรานะครับ ทีสี่พันนะครับสี่แท่น ยังเหลือพี่ใหญ่อยู่เรายังเหลือสองตัวนะครับ ทีห้าพันห้าครับ ยังมีสองตัวเหมือนเดิมครับ ด้าน power เรายัง เหมือนเดิมเรามีเปลี่ยนแปลงแค่ ครับด้านนี้เราเปลี่ยนแปลง บ้างแล้ว ของใหม่ครับของใหม่ ส่วนนี้ก็ เครื่องเล่นแผ่นซีดีของเฮียนะครับ มีเล่นสองแผ่นนะครับของเฮียนี่ อันแรก นี่แหละที่เฮียใช้ประจำนะครับนี่แหละ นี่ที่แก ใช้ประจำนะครับ ลมค่อนข้างแรงนะครับดูสังเกตดูธงนะครับ ตอนนี้มาอยู่บนเวทีนะครับ ครับกระเดาครั้งนะครับกระเดากระเดาครับ ร้อนมากครับ
เอ้ยมือทงตรองพังเด้อ วิพังนะ ทงนะมือตรองพังเด้อวิเจริญนั่นทองหมด
พาไปดูไปเดินดูข้างล่าง
มือทองตรองพองเด้อ วิตมดเลยหนูกระลือหนู
พา เดินดู ไปหาบองดำนะครับบองดำเป็นยังไงบ้างวันนี้ถามอากาศ
จากที่ดำอยู่แล้วกลับจะขาวขึ้นกว่าเดิมครับ
เป็นไงบ้างครับบองดำวันนี้
อากาศเย็นมากครับเหมือนอ้วนเลยครับอ้วนบอกว่าชุ่มฉ่ำครับวันนี้
อ๋อ ครับ เอฟ ซี ของเราก็มา
เอาฝากช่องพี่เขาหน่อยครับ
สวัสดีครับ
อ่ะ
เอา เอฟ ซี ครับ เอฟ ซีนันทวัน
ฝากเอฟ ซี นันทวันฝากช่องด้วยนะครับ ช่องนราศักดิ์ Channel นะครับ
สะกดยังไงครับ
N A R A S A K C H A N A D L นะครับ ช่องนาราศักดิ์ Channel นะครับ
โอเคครับ
ฝากติดตามด้วย
อ๋อเจ้าเดิมตัวนี้แม่ เจ้าเดิมเจ้าเดิมมาแล้วมาแล้ว ไลฟ์สดพอดี
ให้เห็นให้เห็นผู้จัดการด้วย แน่นอนแน่นอนก่อนแน่นอนเลย
แนวตั้งไว้ โอเคครับ เออมาแล้ว เอฟ ซี ของเรานี่ งานก่อนก็เจอกันนะครับ เต้นโชว์กล้องนะครับติดตามนะครับ มีน้ำใจนำสปอนเซอร์มาฝาก
หน้าประคบ
พี่นกขมิ้นจะมาไหมนี่
แกเข้าดึก
บอกเข้าดึกอ๋อเสียดายน่าเสียดายนะ
ครบคนวะเนี่ยสามขวดเลย
เอาเลย
กินสามสี่ขวดใครยังไม่ได้กินแบ่งแบ่ง
เหลือจะเสร็จแล้วครับเหลืออีกเสียงกลางอีก หนึ่งสองสามสี่ห้า เหลืออีกสามใบครับขึ้นไปแล้วห้าครับเสียงกลาง ส่วนผู้จัดการเรากำลังต่อนะครับต่อสาย
เดี๋ยวผมไปธุระก่อน
โอเคครับ อากาศค่อนข้างร้อนนะครับไลฟ์มาไลฟ์ให้ชมช่วงเย็นนะครับผมช่วงเย็น ให้แดดร่มลมตกหน่อยนึงครับค่อยไลฟ์นะครับ ช่างหวานทำอะไรตอนนี้เนี่ย
เสร็จแล้วนะที่ผม
รอหน้าที่ผมเสร็จแล้วบ่ อย่า รอมิกตอนค่ำอย่างเดียวใช่ไหมไปอาบน้ำรอเฮียเลย ช่างหวานช่างประจำหน่วยของเรานะครับ
ต้องหาน้ำกลั่นมาล้างมือนั่นเอง
เออ
ธรรมดาล้างไม่ได้
อ๋อ ใกล้ลั่นแล้วครับใกล้ลั่นแล้ว อีกสักครู่นะครับ ลมแรงนะครับสังเกตดูธงได้นะครับลมทั้งวันนะครับ อากาศร้อน แต่ก็ยังมีลมไม่คลายร้อนได้อยู่นะครับ ไม่เหมือนแถวบ้านเรานะครับไม่ค่อยมีลม แถวนี้มันติดทะเลคลื่นน่าจะเยอะ <laughs> ส่วนด้านเครื่องดื่มเรามีเบียร์เย็นๆนะครับ จากช้างนะครับจากช้างนะครับ บัตรร้อยยี่สิบครับบัตรร้อยยี่สิบ พบกับดีเจซาบะนะครับนันทวันภาพยนตร์ แล้ว ปะทะรถแห่นะครับรถแห่ดาวเคียงเดือน บัตรแค่ราคาร้อยยี่สิบบาทเท่านั้นได้ชมถึง ทั้งสองครับได้ชมถึงสองอย่างนะครับผม เรียนเชิญนะครับ เอฟ ซี นันทวันทุกท่านนะครับมาให้กำลังใจทีมงานกันเยอะๆนะครับ ดาวเคียงเดือนยังไม่เห็นเลยครับยังไม่เห็น น่าจะเย็นๆนะครับน่าจะพักอยู่แถวนี้แหละครับน่าจะหลบแดดอยู่แถวๆนี้แหละ ยังไม่เห็นเข้ามาเลย สวัสดีพี่ที่สิงห์ลำนะครับชัดเจนบางพีโอเคนะครับโอเค เรามีการเปลี่ยนแปลงทีละนิดครับหน่วยเราไม่หยุดพัฒนาแน่นอนครับ พี่ใหญ่เราก็มาประจำการแล้วสองตัวนะครับสองตัวทีห้าพันห้าครับ เปลี่ยนแปลงไปทีละนิดนะครับ คอยชมฟังเสียง มิกตัวใหม่นะครับจะเป็นยังไงช่วงเทสเสียงเข้ามาชมได้นะครับที่เพจนันทวันนะครับ พาไปเดินดูนิดหน่อยนะครับก่อนที่โทรศัพท์มัน จะตัด <laughs> อะไรอะไร
ไม่เล่าสีเนี่ยเล่าสีที่ ที่
เอาวะบองดำจัดการเลย
อะไร
นั่นแหละ <laughs> พอแล้ว เราลงของบ่ายโมงนะครับวันนี้ หกโมงเย็นเจอกันครับพี่ครับเรียนเชิญนะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับเรียนเชิญ มาให้กำลังใจกันทีมงาน เป็นยังไงมันเป็นยังไง ทีมงานเราตอนนี้ก็เสร็จเป็นบางส่วนนะครับเริ่มนั่งพักผ่อนตามอัธยาศัยแล้วนะครับ เหลืออ้วนยังไม่เสร็จนะครับอ้วนยังขึ้นเสียงกลางอยู่เลยยังไม่เสร็จ อ้วนช้านะครับอ้วนช้า ให้ดูกันคร่าวๆนะครับให้ดูบริเวณรอบๆนะครับ สถานที่ก็บรรจุคนได้เยอะนะครับน่าจะได้หลายพันอยู่นะครับ เข้ามาข้างในเรามีบริการเบียร์เย็นๆนะครับ แก้วละร้อยบาทเท่านั้น ชมได้ถึงถึงสองรายการนะครับดาวเคียงเดือนปะทะ รถ
รถเฮนะทวัน
<laughs> ปะทะนันทวัน <laughs> เกือบพูดแล้วปะทะรถแห่นันทวัน พบกับดีเจซาบะช่วงเย็นนะครับ เฮียน่าจะประมาณมาทุ่มครึ่งถึงสองทุ่มนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ อากาศค่อนข้างร้อนไม่ได้ถ่ายตั้งแต่แรกให้ชมนะครับ กลัวโทรศัพท์มันตัดนะครับเลยมันไลฟ์ช่วงเย็นนะครับ ทีมงานเสน่ห์แรงทุกคนครับ ขนาดแดดเลียจนยังร้อนกันเลย ร้อนอยู่แล้วครับร้อนแต่เรามีความอดทนพอนะครับ เพื่อมอบความสุขให้ท่านผู้ชมนะครับ ทีมงานเรามีความอดทนพอนะครับผม ให้ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ เสียงกลางก็ ขึ้นเป็นตัวสุดท้ายแล้วครับ ดึงขึ้นก็เสร็จเลยครับเหลือแต่ทางด้านผู้จัดการยังต่อสายนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับป้ายเราก็ป้ายธงอะไรเราก็ขึ้นเรียบร้อยนะครับ ไฟผ่าไฟบีมเราก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วครับเหลือแต่บนตู้ครับยังไม่ได้ติดตั้งครับบนตู้นี้ ซ้ายขวา ปะทะรถแห่นันทวันโอ้เกือบพูดแล้วม่อนเลย <laughs> เกือบพูดมัน
พี่นุ๊กกี่แพ็ค
พูดอะไร
แพ็คละร้อย กันเอง
นี่แต่ละร้อยกันเอง
ฮะ ได้ ร้อยสิบได้อ่ะไม่เย็นเด้อ แค่แล้วอันที่เย็นมันมีไม่ถึงแพ็คเหรอ ไม่มีที่เย็นมันมีแค่ มีอยู่สอง
มามา น้ำเย็นเย็นอุ้ยน้ำน้ำน้ำปล่อยไว้เดี๋ยวก็เย็น
เออปล่อยไว้สักสองชั่วโมงมันก็เย็นเลย
เอาแช่ไปก่อนดิ
นะ
แช่ไปก่อนไอ้ที่เย็นมีแค่สองขวดเองนะ
โอ้ยมันไม่มีกินแล้ว มีน้ำแข็งไหมอ่ะ
ทางนั้นมีไหมหมดน้ำแข็ง
ถ้ารถน้ำแข็งเข้ามาบอกให้อ้อมอย่างนี้ได้ห้ามวิ่งตัดอย่างนี้ด้วยเพราะว่ามันลากสายแล้วบอกเขาเลยด้วย ก็รู้เลยเวลาเขาลงเนี้ย
โอเคนะครับโอเคนะครับ
มันวิ่งอย่างนี้
สายนี้ล่ะ สายเนี้ย
เดี๋ยวขอจบการไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้นะครับ
ไม่มีไม่มีตั้งสายใช่ไหม
ครับ
ไว้เจอ
ไม่ไม่สายกินตอนละ
ช่วง test เสียงครับ test เสียงตอนเย็นนะครับไว้เจอกันช่วง test เสียง ตอนเย็นแล้วกันนะครับให้ดูคร่าวๆนะครับผม
เข้าเข้าที่มาแล้วครับ
ตอนนี้เรา
โอเคโอเคเดี๋ยวผมมารถผมออก
ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับอ้วนกำลังจะดึงขึ้นนะดึงขึ้นก็เสร็จเลยนะครับนี่ฝั่งฝั่ง ฝั่งซ้ายนะครับ ไว้เจอกันตอนเย็นนะครับ ช่วง test เสียงครับ ไปแล้วสวัสดีครับ